เม็ดเหยื่อเป้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม บ่าวนัด อยู่ในจองวิถีเด็กใต้นะครับ วันนี้ก็มาแล่เบ็ด กลางคืน เบ็ดประมาณ30ตา เม็ดเหยื่อไปร่องกันแหละ กันนี่ก็เม็ดเหยื่อ น้ำตัวมัวหน้าเลยนะ กันนี่ก็เม็ดเหยื่อ กันนัว ยังพอมีเหยื่ออยู่ เม็ดเหยื่อมากนะ คงใช้มาเลยจ้า อันนี้ยังมีเหยื่อ กันนี้เม็ดเหยื่อ น่ามาได้ปลาเดียว <laughs> เม็ดเหยื่อเป้ไหม ลมก็ลงจัด ยังมีเหยื่ออยู่กันนี้ เม็ดเหยื่อเป้ ลมแรงนะคืนนี้ใช่วะ พวกตุ้งเม็ดลมแรงกันมา <laughs> เม็ดเหยื่อลาวกันนี่ก็ What? ไม่คิดติดเม็ดบ้างเลยปลา กินเหยื่อกูไปเม็ดเลย ได้สักตัวไหมเหรอนี่ เม็ดเหยื่อพี่ ไปเลย เดินมาเม็ดเหยื่อไป ครึ่งนึงเลยอะ ยังปลายังไม่ได้สักตัวดี อ่ะ บาเลยเลยตรง ไม่ติดเลย อะไรวะ มาลาวกันนี่ก็ ปิดตาเลย เนี่ยเปล่าลามเลย ไม่ใช่ลาว เก็บเบ็ดลบว่าเลยตรง น่าไม่ได้เลยคืนนี้ ไม่ใช่ แม่เอ้ย ตักตัวก็ได้นี่ <laughs> มันเม็ดเนี่ยเลยเกือบถูกกันมา แต่ปลาไม่ติดตัวเดียว เม็ดแล้วปลา เรา มาตัวเดียว เนี่ย ไม่เหมือนกัน เม็ดแล้ว ไม่ติดเลยวะดิ ตักตัวดิ อย่าเนี่ยเปล่า <laughs> น่าเปลี่ย เพราะว่าตักตัวก็ตัวจริงๆมาเลย ตายแล้ว มันตายแล้ว ก็ยังดีดีได้นะ ตัวนึง เบ็ด30กัน เล่มาแล้วประมาณ20กว่ากันได้ตัวนึง ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาปลาแล้ว เบ็ดก็เลื่อมากี่กันนะ ยังไม่รู้ยังได้หรือไม่ เม็ดเนี้ย ใช่ <laughs> ได้ตัวไงนะ ก็อย่างดีที่ได้เว้ย กบโดดเต้า เกียดโดดอยู่เลย เม็ดแหลมมาวะ ยังเลยยังเลย ได้กับผม เอ้ยปลาเขาแน่นเกิน ได้นะนี่ กันจุดตาย ได้ เม็ดเลย กันนี่กันจุดตาย เบ็ด30กัน ได้จ้องตัว <laughs> จ้องตัวนี้ก็ประมาณ2 โล เดินกัน เดิน2 โล <laughs> มันใหญ่ปลา2 โล เดิน ใช่ เรา ไม่ปั้นนะคืนนี้ ไม่ได้คืนนี้ ไหนปลานี่ ได้2 ตัว ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กไป เดี๋ยวเสียบเงี้ยก่อน กันนี่ ปักเวลานะ ก็มาลุ้นว่าจะแล้ว รู้ ว่าจะเอาได้ คืนนี้ไม่ได้เลยได้2 ตัวเนี่ย ปักไว้ที่เดิม ใช่ <laughs> 20 โล จ้องตัวนะ เดิน20 โลนะจ้องตัว <laughs> ไม่ป้านไม่ป้าน ก็คลิปนี้ก็ว่าแค่นี้นะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าก็ มาดูแบทว่าเช้านะ ไปละ สวัสดีครับ